ช่วงนี้หลายคนอาจจะมี plan กำลังจะเปลี่ยนรถหรือออกรถใหม่นะฮะ วันนี้อยู่ในงาน Motor Expo นะฮะ เดี๋ยววันนี้จะไปถามบรรดาสาวๆ สวยๆ หรือบรรดาพริตตี้กันบ้างดีกว่านะ ว่าถ้าเขามี plan จะซื้อรถใหม่ วันนี้จะซื้ออะไรดี ระหว่างรถน้ำมันหรือ EV หรือ Hybrid
ถ้าสมมติออกรถวันนี้ค่ะ อยากจะออกเป็นน้ำมัน EV หรือว่า Hybrid คะ
ถ้าอยากออกรถวันนี้ส่วนตัวมองเป็น EV ค่ะ เพราะว่าเคยทั้งขับน้ำมันและ Hybrid มาแล้ว ก็อยากจะไปลองในส่วนของ EV บ้างค่ะ
ถ้าเอาตามหลักความจริงก็คือชอบเป็นแบบว่า Hybrid แต่ว่าถ้าเกิดถามตามสถานการณ์ตอนนี้คิดว่าน่าจะต้องเป็นน้ำมันดีกว่า เพราะว่าเนื่องจากที่แบบมีน้ำท่วมด้วย แล้วก็คิดว่าถ้าเกิดแบบเป็นรถน้ำท่วมเนี่ย ก็คือถ้าน้ำมันน่าจะซ่อมง่ายกว่า EV ก็เลยคิดว่าขอเป็นน้ำมันดีกว่าค่ะ
ถ้านะตอนนี้เรายังอยากได้ EV อยู่ค่ะ เพราะรู้สึกประหยัดน้ำมันมาก แล้วก็ใช้งานที่สะดวกสบายมาก
ๆ ก็ต้อง EV อยู่แล้วค่ะ
EV ค่ะหนูรู้สึกว่าใช้ EV มันรักโลกดีค่ะ
EV ละกันค่ะ เพราะว่ายังไม่เคยใช้รถไฟฟ้าเลยค่ะ ก็อยากจะลองใช้
เดี๋ยวนี้น้ำมันก็ใช้เยอะค่ะ แต่ว่าตอนนี้ EV มาแรงก็อยากจะลอง EV ดูบ้างนะคะ EV ก็สะดวกสบายค่ะ เดี๋ยวนี้ก็มีสถานีเยอะแล้วนะคะ ก็ลองเป็น EV ดีกว่าค่ะ
อยากจะได้เป็นน้ำมันอยู่ เพราะยังรู้สึกว่าเวลาการเดินทางไกลๆอ่ะใช่มันรู้สึกว่าสะดวกกว่าที่ว่าเราไม่ต้องมาจอดชาร์จ เจอปั๊มก็เติมแล้วไปต่อได้เลย
เอาเป็น Hybrid เหมือนเดิมค่ะที่เคยใช้ รู้สึกว่าเขาใช้แบบไม่ต้องชาร์จไฟค่ะ แล้วก็มันมีแบตเตอรี่ในตัวด้วย แล้วก็ประหยัดดีค่ะ เสถียรด้วย
ตอนนี้อยากได้เป็นรถ EV ค่ะมาก ๆ เลย เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าเติมน้ำมันแพงมาก <laughs> สมรรถนะอะไรแบบฟังก์ชันอะไรมันก็ดูสึกว่าครบครันดูแบบนวัตกรรมเขาดูแบบว้าว แล้วก็แบบช่วยลดโลกร้อนด้วยนะคะ แล้วก็ประหยัดด้วยก็เลยแบบรู้สึกสนใจในรถ EV ค่ะ
ถ้าอยากให้ออกรถใหม่ตอนนี้นะคะ ก็ต้องเลือกเป็นรถ EV ค่ะ เพราะว่าในสมัยนี้เนี่ย EV ก็คือประหยัดน้ำมันมากๆ แล้วก็เครื่องยนต์ของเขาดีขับ smooth ไหลลื่นดีมาก แล้วก็มีในเรื่องของฟังก์ชันเยอะด้วยค่ะ
Hybrid ค่ะ ยุคปัจจุบันนี้ค่ะ วิวัฒนาการของเทคโนโลยีในเรื่องของยานยนต์นะคะ เรื่องของ Hybrid ก็จะเป็นกลุ่มตอบโจทย์เหมือนกัน ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะคะ
น่าจะเป็น EV ค่ะ เพราะว่า EV เนี่ยช่วงนี้หนึ่งประหยัดน้ำมันไม่ต้องใช้น้ำมันเลยค่ะ เป็นรถไฟฟ้าล้วนนะคะ ขับขี่เดินทางสะดวกด้วย แล้วก็อีกอย่างเดี๋ยวนี้ค่ะ พอมันเป็น EV เนี่ยมันมีโชว์รูมเยอะแยะมากมายด้วยค่ะ
อ่ายังสนใจเป็นรถน้ำมันอยู่ค่ะ เพราะยังรู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าไฟฟ้าค่ะ อาจจะลืมชาร์จหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อความสะดวกสบายค่ะ
แน่นอนนะคะ เราเป็นคนรุ่นใหม่ EV ไปเลย เต็มระบบเลยค่ะ เพราะมันขับได้ไกล ขับได้นานอย่างคันนี้นะคะ หกร้อยสอง กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเอง
และนั่นก็เป็นคำตอบของบรรดาสาวๆ สวยๆ และพริตตี้ในงานนี้นะฮะ และสำหรับเพื่อนๆล่ะครับ ถ้าต้องออกรถใหม่วันนี้จะเลือกอะไรดีระหว่างรถน้ำมัน EV หรือรถ Hybrid พิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยด้านล่างนี้นะครับ
สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถมือสองทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง ร้านอยู่ถนนกาลปพฤกษ์กรุงเทพมหานคร อยากตีราคาส่งรูปรถมาได้เลยที่ inbox ของเรา